โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง งานปรับนาก็หากะได้หว่าง 60% ครับตอนนี้ นี่ครับ หากะได้ 60% หากะเป็นรูปเป็นร่าง ต้นไม้นี่เพิ่นสั่งให้เอาออกครับ ต้นไม้นี่ ต้นมะเขือ เจ้า M8540 ครับ ตัวแรง ตัวแรง ตัวแรงอำเภอคำชะอีครับ คะนาก็บักใหญ่ ล้มรถครับ คะนานะ เฮ็ดยากครับ มันเป็นคะนา เป็นไฮ่นาลูกด้ามปืน มันก็เลยเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยครับ เนื้อที่ 3 ไร่ครับ เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวเลย ทางลุ่มข้าวก็หากะออกครับ กำลังซ้อง กำลังซ้อง เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย คะนานะ ล้มรถ พาชมบรรยากาศ 3 ไร่เฮ็ดไฮ่เดียว ดินแข็งเนาะ ดินนะ โอ้ย แข็งพอปานหมากหินพู้นแหละ พอปานหินทราย หากะเป็นรูปเป็นร่าง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ